สวัสดีครับ ผมปิงนะครับ เป็น Senior Barista ที่ P&F Coffee วันนี้จะมาแนะนำการทำเมนู Dirty ด้วยเครื่อง Flair เครื่องนี้นี่เอง ที่เลือกใช้เครื่อง Flair เนี่ยก็เพราะว่าเป็นเครื่องทำเอสเพรสโซ่ที่ใครหลาย ๆ คนมีไว้ที่บ้านกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนเมนู Dirty เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้จักว่ามันคือเมนูอะไร มันคือเมนูกาแฟนมที่เราผสมวิปครีมลงไปในนมเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ได้ความมัน texture ที่แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็กาแฟเนี่ยเราจะสกัด double ristretto ออกมา เพื่อเค้นเอาความมันแล้วก็ crema ในส่วนหัวของช็อตออกมาให้ได้มากที่สุด พรมลงไปนะครับบนนมที่มีความแน่นเป็นพิเศษ พอดื่มเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ทั้งความเข้มข้นจากตัวกาแฟ แล้วก็ความมันจากตัวนม อุณหภูมิที่แตกต่างกันระหว่างช็อตกาแฟกับนมเนี่ยก็จะทำให้เราได้feeling ที่แตกต่างไปจากเดิมด้วย ใครยังไม่เคยลองเนี่ยก็ลองดูกันนะครับ ส่วนเมล็ดกาแฟที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือ Mad Dog Blend จากทาง P&F Coffee ของเรานั่นเองนะครับ ที่เลือกใช้เมล็ดกาแฟตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นเมล็ดกาแฟคั่วเข้มเหมาะสำหรับการทำเมนูนมนะครับรสกาแฟจะออกเข้มพอผสมกับนมเข้าไปเนี่ยจะกลายเป็นรสหวาน Taste note ของตัวนี้เนี่ยจะเป็น toasty nutty แล้วก็dark chocolate นะครับ เหมาะสำหรับทำเมนูนมมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราไปลองทำเมนู dirty ด้วยกาแฟ Mad Dog ตัวนี้เลยนะครับ โดยผมจะใช้ผงกาแฟ 16 กรัมนะครับ ผมก็บดใส่ dosing cup มาแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็จะคว่ำผงกาแฟที่อยู่ใน dosing cup เนี่ยลงไปในบาสเกตของ Flair นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะเขย่าช่วยนิดนึงนะครับ เพื่อเกลี่ยให้ตัวผงกาแฟเนี่ยกระจายตัวทั่วๆในบาสเกตนะครับ จะใช้นิ้วช่วยอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เวลาสกัดเนี่ยมันสกัดกาแฟออกมาได้ครบทุกส่วน หลังจากนั้นเราก็จะ tamp ลงไปนะครับ วาง tamper ลงไปตรงๆนะครับ แล้วก็ tamp ให้แน่น เช็คทั้ง 4 ด้านนะครับให้เท่ากันนะครับ ก็จะเรียบเนียนแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะวางฟิลเตอร์นี้ลงไปนะครับ ตามด้วยกระบอกสูบตัวนี้นะครับ ปิดลงไปให้แน่นเลย แล้วเราก็เอาขึ้นแท่นเครื่อง Flair นี้นะครับ เราก็จะเทน้ำร้อนลงไปให้เต็มกระบอกสูบนี้นะครับ แต่ระวังอย่าให้มันล้นนะครับ แล้วเราก็จะ เอาตาชั่งมารอไว้นะครับ ปิด pressure gauge นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยบอกแรงดันที่เราใช้สกัดกาแฟออกมา แล้วก็แก้ว dirty นะครับ ผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มสกัดนะครับ ผมจะเลี้ยงแรงดันอยู่ที่ราวๆ2บาร์นะครับ pre-infusion เบาๆนะครับ อยู่ราวๆ10 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะ เพิ่มแรงสกัดนะครับ ไปเป็น 9 บาร์ จนกว่าจะได้ปริมาณช็อตตามต้องการนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมต้องการ double ristretto นะครับ ใช้กาแฟ 16 กรัมก็จะสกัดออกมา 16 กรัมเท่ากัน ทีนี้เราก็จะได้ dirty ออกมาแล้วครับ